ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆชาวnoodpuyyทุกท่านผม แล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับคอน <coughs> ตอนนี้ผมก็อยู่กับคอน Concert ครับผม เป็น Concert 24kGoldn ครับ แล้วตอนตอนนี้ผมก็เก็บไมค์ซึ่งจะมีของฟรีเป็นแบบดอกทานตะวันเลยพวกนี้เนี่ยแหละครับผม แต่อย่างแรกผมก็ต้องเก็บไม้ให้ครบยี่สิบสี่ครับผมตอนนี้ผมเก็บไม้ได้แค่แค่อันเดียวนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากไป Concert นี้ผมดูผมจะส่งส่งลิงก์ใต้ description ผมแต่คือว่าตอนนี้ตัวอวตารของผมหายไปไหนก็ไม่รู้อะอ่ะเก็บก็ตอนนี้บรรยากาศก็จะประมาณนี้นี่แหละด้านในของฟรีผมว่าแหละว่ามันอยู่นั่นของฟรีของฟรีต้องเป็นของแค่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตัวท่าผมหายไปไหนแล้วผมก็ไม่รู้เดี๋ยวอะไรอ่ะอ๋อต้องมีห้าไมค์ต้องมีห้าไมค์ถึงจะซื้อได้เดี๋ยวเดี๋ยวใช่หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ผมยังไม่รู้เลยและและที่สำคัญตัวอวตารของผมหายไปไหนก็ไม่รู้เรากด reset ก่อนเอาโอเคมามาในแบบสามชุดสามมิตินี่ไงเดี๋ยวมันใช่หรือเปล่าเนี่ยดูไปดูแป๊บโอ้โหแมปยังแหลกแมปยังแหลกโอ้แมปยังแหลกมากแหลกมากเลยโอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เด้ง What the hell เดี๋ยวมันทำยังไงอะ What มันทำแล้วก็ผมจะไปที่เมทูนั่นไงผมว่าแล้วต้องมีใหม่โอเคเก็บปั๊บไปที่เมทูก่อน ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวในลองลองเดินตาม เดินตาม รางรถไฟก่อน เพราะว่าผมชอบเป็นแบบนี้ในในแมปอื่นๆนี่แหละ โอเค บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นี่แหละ ผมไม่รู้ ผมเพิ่งเล่นอ่ะ อันนี้ อันนี้ทางวัวเขาทวิตเตอร์ออกมาว่าตอนนี้จัดงาน จัดงาน twenty-four go ไหนลองเดินดิ ไป เอา เอา หลอกลวง อะไร ตัวเละ ตรูว่าเละนั่นไง ตัวแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ อ่าเจอไหม ไม่เนียนเลยครับ ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน <coughs> นั่นไงผมว่าแหละ แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้จะมี การ toxic เลยพวกนี้นี่แหละ เราเก็บไม้ให้ครบก่อน นั่นไงทวายไลท์ดีไดแคร์ นั่นไง เพราะว่าผมจะไม่เข้าไปเพราะว่าผมจะเล่นเกมนี้นี่แหละ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงเจอไหม เจอไหมเออชึบ เขาก็ลงมาข้างล่างใช่ปะ ลง ลงดิ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าปกติเวลาที่เล่นเกมผมปกติผมจะไม่พูดเลยแล้ว โอเค บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นี่แหละ โอ้ เก็บไม้ ก็เจ๋งอีกเอา ผมไม่เห็น ไม่เห็นเฉยตัวไม่เห็นเฉยตัวไม่เห็นอะไรเลย ผมรู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศนี้เป็น เป็น วันสิ้นโลกยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วของตกแต่งพวกนี้มันต้องมันได้มาจากไหนผมไม่รู้ โอเคบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นี่แหละ แล้วก็ทางเดินติดต่อเร็วๆๆแล้วจะพาผมไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก็ดิ่ง God dang it โอเคหมวกกันน็อกก็มา แล้วผมแล้วทีนี้ผมก็จะได้ยังไงอ่ะ I don't know why โอเคนี่ก็มา วู้ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันใส่ยังไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวลองไปที่ช็อปดิ เอาห้าเบอร์เฉย เอาตกลงนี่มันช็อปจริงปะ จริงปะ จริงปะ ไหนอะช็อป ไหน ไหน ว่าคือว่าผมอยากได้อะทำไงดีอะ ผมอยากได้โอ้มันทำยังไงอะ ไปที่ช็อปอีกทีดิเออเอานี้ info อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะว่าผมต้องกลับไปที่เดิมใช่ปะ What the hell What อันนี้ผมส่งผมซัดกับตรงนี้มากเลย ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปแล้วเราจะเล่นเกม Twilight Daycare ใช่ปะ อย่ามาหลอกตูนะอย่าอย่ามาหลอกตู Teleport to Twilight Daycare yes or no เออ ผมก็ต้องเลือกอันไหนดีอะ ไม่ ไปดูนี่อีกทีดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องต้องเล่นต้องเล่น เกมอื่นใช่ปะ ผมไม่รู้อะผมซัด ตึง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 เอา Star Tower Defense แต่ผมไม่เข้าไปหรอกเพราะว่ามันแหลกมาก แต่แฮไม่ได้เด็ดไม่ได้จริงหรอก โอเค ขึ้น ขึ้นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อไปเอาใหม่ อ่าแล้วก็ลูกศรให้บอกว่าขึ้นไปผมก็ต้องเชื่อฟัง อากาเจด อ่าเจอใหม่แล้ว เจอไหมเร็วเจอไหมเอาใหม่ What the hell โอ้เก็บแหละ แล้วก็ต้องหาไม้ที่ซ่อนอยู่ แล้วเข้าใจที่ผมพูดไหม โอเค สรุปแล้วว่าอีนี่มันไร้ประโยชน์ แล้วผมก็ต้องเอาเสื้อยังไงอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โฟร์ตี้เค ช็อป เดี๋ยวแล้วมันซื้อเห็ดยัง มันซื้อตรงไหน ในวัน เนี่ยเบสแล้วเบสฟอร์มก็บอกกับเบสฟอร์มบอกบอกว่าของของที่อยู่ในเกมนี้เป็นของฟรีทั้งหมดและสรุปเลยว่ามันต้องซื้อยังไงไม่รู้เลย เดี๋ยวจอมัว งั้นรอก่อน จอมัวอีก คนอะไรจะไปซวยซวยขนาดนั้น ไม่ต้องแหละ หาต่อ โอเคเจอมาอีกอันหนึ่งแล้วไงต่อ อะไรเนี่ย Ultimate Diving ไม่ไม่อยากเล่นด้วยซ้ำ โอเคเจอใหม่แล้ว โอ้หายากหาเย็น <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมมาทำอะไรตรงนี้อ่ะผมงง แล้วผมก็ต้องหาไมค์ เพื่อจะเอาเพื่อจะ เพื่อจะเอาไม้นั้นที่ผมหาครบยี่สิบสี่อันอะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็ต้องดูคลิปเบสฟอร์มก่อนครับ โอจะพูดครับทำไมอ่ะ โอ้ หา หายากหาเย็นโอ้ชิต เดี๋ยวลองดูอีกดิ หายากหาเย็น How มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทั้งที่หาเจอแล้ว How เฮ้ยเก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วไงต่อแล้วไงต่อค่ะแล้วไงต่อดี ผมหาไม่เจอ แล้วจะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใช่ออบบี้ปะ ใช่ ต้องเป็นออบบี้ขึ้นข้างบนแน่นอนชัวร์เลย ผมก็ต้องไปหาข้างบนอีก กดจิ๊บล็อก จิ๊บล็อกเว้ยไม่ต้องแหละ ไปขึ้นข้างบนก็ได้ เอาเผลอกดจิ๊บล็อกอีก โอ้แล้วไงต่อนี้ เอาไงต่อ แล้วผมก็ต้องมานั่งหาใช่ปะ แล้วผมก็ต้องมานั่งหา โอเคเจอแล้ว โอ้อยู่อย่างสูง กระติก โอเคตรงนี้ไม่ ตรงนี้มันมีบันไดให้ปีนนี่ แล้วตกลง ผม แล้วผม ผมจะไปอู้ ไปไม่ ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันมันให้มาเสียเวลาอะไรตอนนี้เนี่ยว่าเดอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันปีนยังไงลูกตัวหนูว่าให้ชี้ขึ้น เออลืมไปนี่ตรงนี้มีไม้เจอไม้เจอไม้เจอไม้ ลืมไปเลยคนอะไรจะไปลืมอะไรขนาดนั้น เจอไหม ไม่ไม่ต้องเป็นของข้าอ่ะเจอแล้ว ต้องไงต่อ แล้วผมก็ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ปะ แล้ว แล้วไงต่อ แล้วเขาบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วเอาอะไรมาขึ้น ถามหน่อย โอ้ my god เอ๊ะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเป็นเถาวัลย์ใช่ปะ I don't know อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปีนยังไงเนี่ย แล้ว แล้วมัน เอายังไงต่ออ่ะ อ๋อเหรอ แต่ว่านี้มันยากไปหน่อย เออจริงด้วยมันไม่ได้นี่ What What the hell มันปีนไม่ได้ เออจริงด้วยจะปีนให้มันเสียเวลาทำไมทั้งที่ตรงตรงนู้นไม่มีใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นคนไทยใช่ปะ ไปดูธงใกล้ๆก่อน โอเคใช่คนไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตั้งชื่อว่าคารอส เปอร์เปอร์มันช่างมัน แล้วคนไทย จริงด้วย เอาได้มาจากไหนอะเอาของมาจากไหน โอเคครั้งนั้นผมขอจบพี่จบคลิปเพียงเท่านี้นี่แหละครับผม ก็ ก็กะ โอ้จะพูดยังไงดี ทั้งนั้น ก็ วัด ก็คือว่าผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมคือว่าเวลาหามันอย่างนานเดี๋ยวผมขอไปดูคลิปเบสฟอร์มอะค่ะ เดี๋ยว ก็กล่าว ก็กล่าวขอบคุณผู้ที่รับชมอยู่ตอนนี้นี่แหละ เออผู้ แฟนๆชาวnoodpuyyนี่แหละอืม แล้วผมขอหนึ่งพันซับนะครับเพื่อเป็นกำ กำลังใจกับอีกสอง กับสองร้อยไลค์ ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมบ๊ายบาย ขมุยไปแล้ว